80 100 ถอน มันไม่ได้หลังติดเบาะแต่ก็ นี่ไงอัตราเร่งโอเคอยู่ ผมจะไม่เบรกด้วยความเร็วประมาณ 80 การเข้าโค้งความเร็วประมาณหนึ่ง รัศมีวงเลี้ยวเนี่ยไม่แย่เลย โดยรวมเนี่ยรุ่นเนี่ยความกว้างขวางของห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยดีขึ้นกว่า CHR กว้างกว่า CX30 แต่กว้างไม่เท่า ชวบกลับมาพบในครั้งหน้าชาว Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ตามสัญญานะครับหลังจากที่หลายคนเนี่ยอยากชมผม POV All New Toyota Corolla Cross นะครับวันนี้เราได้มาแล้วนะครับ เป็นตัวท็อปสุดก็คือชื่อรุ่นเขา 1.8 Hybrid Premium Safety นะฮะราคาค่าตัว 1,199,000 บาทนะครับซึ่งรุ่นเนี่ยเป็นตัวไฮบริดด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่แพงที่สุดของ Corolla Cross แล้วนะครับสำหรับขุมพลังของรุ่นเนี่ยคุณผู้ชมมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ4สูบขนาด 1.8 ลิตรนะครับกำลังแรงม้ารวมของเครื่องยนต์เพียวๆเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 98 แรงม้าแรงบิด 142 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าอีก 72 แรงม้านะครับแรงบิด 163 นิวตันเมตร combine รวมออกมาแล้วนะฮะอยู่ที่ประมาณ 122 แรงม้านะครับแรงบิดเขาก็ใช้ตัวเยอะสุดเนาะ 163 นิวตันเมตร ซึ่งอาจจะดูตัวเลขน้อยไปนะครับแต่หลังจากที่ลองขับมาเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้อืดนะครับแต่ก็ไม่ได้แรงจนหลังติดเบาะพูดอย่างนี้ดีกว่า ในส่วนของรุ่นนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติ eCVT นะฮะอัตราบริโภคน้ำมันก็เคลมมาอยู่ประมาณ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็น้ำมันเติมได้ถึง E20 ด้วยกัน ในส่วนของช่วงล่างรุ่นนี้นะครับด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลัง torsion beam นะฮะแล้วก็ระบบเบรกดิสเบรก4ล้อนะครับความน่าสนใจของรุ่นนี้คือความจุด้านหลังนะครับความจุด้านท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 487 ลิตรเลยนะครับเรียกได้ว่าใครที่เคยสนใจตัว Toyota CHR นะครับแต่มีข้อติตรงที่เฮ้ย มันเล็กเกินไปนะครับด้านหลังความจุน้อยรุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับแพลตฟอร์ม TNGA แล้วก็ช่วงล่างดีไซน์ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับจูนช่วงล่างนะครับแล้วก็การดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยผมถือว่าเป็น Toyota ยุคใหม่ๆ โดยรวมเนี่ยผมมองว่าเป็นรถ crossover ที่มีขนาดใหญ่กว่า CHR นะครับแต่ก็ไม่ได้ตัวถังใหญ่ขนาดมันพวกHarrier หรือว่าจะเป็น CRV หรือว่าจะเป็นตัว CX-5 ขนาดนั้นนะครับผมว่าเป็นกึ่งกลางนะครับความสูงนี่ก็ 161 มิลลิเมตร ground clearance เนี่ยผมมองว่ามันโอเคกับตัว Altis นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบคันกันก่อนที่จะไปลองขับกันนะว่าดีไซน์ภายนอกเป็นอย่างไรนะครับรุ่นนี้ในตัวท็อปนะฮะดีไซน์เขาประมาณนี้เลยในส่วนของชุดโคมไฟหน้าเนี่ยก็จะตามสไตล์รถไฮบริด นะฮะของ Toyota เขาเนี่ยจะเป็น detail ที่เป็นสีฟ้าแซมเข้ามาแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับโปรเจคเตอร์ LED ไฟ เลี้ยวอะไรต่างๆ LED เต็มระบบไฟ Daylight มีมาให้นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับไฟตัดหมอกเขาจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะไม่ได้อยู่ด้านข้างนะอยู่ตรงกลางด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ detail ต่างๆผมมองว่าหน้าตาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับในส่วนไฟหน้านะผมมองว่าสวยแต่กระจังหน้าคุณผู้ชม หลายคนบอกเหมือนปากเบะอันนี้แล้วแต่มุมมองแต่ผมมองว่าก็จริงเหมือนปากเบะนิดนึงนะครับชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูป นะสีออกแนวแบบเทาเข้มๆตรงนี้เป็นสีซาตินโครมเทาเป็นเงินด้านๆหน่อยแล้วก็ detail เป็น3มิติแบบนี้ นะฮะผมมองว่าก็ไม่ได้แย่นะแต่พอดีตรงนี้มันดูเบะเยอะไปหน่อยนึงนะครับถัดมาในส่วนโลโก้นะฮะตามแบบฉบับของรถไฮบริดเรืองแสงสีฟ้านะและจุดตรงนี้ผมมองว่าไม่สวยคุณลองดูข้างๆนะฮะกล้องมองรอบคัน360องศาเขายื่นมาเยอะไปเนี่ยดูดิพอมองด้านข้างอย่างเงี้ย เหมือนอะไรคุณลองไปคิดดูเอาแล้วกัน <laughs> นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะแล้วก็ไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับและชิ้นด้านล่างเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำด้านทั้งชิ้นขนาดใหญ่เลยนะและบริเวณลิ้นตรงเนี้ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถถ้าเกิดคุณซื้อสีขาวตรงนี้ก็จะสีขาวนะครับก็จะแซมตัดรสชาติที่ออกจะเลี่ยนไปหน่อยนึงละกันนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมลองถอยให้ดูด้านหน้าตรงๆเนี่ยปะ มันน่าเบรกจริงๆแหละนะถ้าเอาตรงๆนะครับแต่เขาก็คือดีไซน์ยุคใหม่ๆของ Toyota นะครับในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยมีเส้นสายยกมา นิดนึง นะฮะแล้วก็รุ่นนี้มีตัว rack หลังคามาให้นะมีซันรูฟมาครบคันเลยนะครับเสาอากาศแบบ shark fin นะฮะกระจกบังลมด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างลาดนะครับทรงจะออกแนวแบบคูเป้นิดนึงนะครับแล้วก็ ขอบหน้าต่างตรงนี้เป็นโครเมียมแค่ด้านบน ด้านล่างจะเป็นพลาสติกนะครับจะเป็นยางสีดำปกติทั่วไปนะฮะกระจกมองข้างเนี่ยย้ายมาอยู่บริเวณประตูและเหมือนตัว Altis นั่นแหละนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวมีกล้องมองรอบคัน360องศามีแบช ไฮบริดตรงนี้นะครับในส่วนของล้ออันนี้ผมมองว่าสวย ล้อรุ่นนี้นะครับตัวท็อปเนี่ยเป็นล้อขนาด 18 นิ้ว two-tone diamond cut รัดด้วยยาง 22550 R18 นะครับที่น่าสนใจเลยคือเขาติดตั้งยางมิชลินมาให้จากโรงงานเลยอันนี้ผมชอบตามสไตล์รถ crossover ชิ้นกันชนด้านล่างขอบด้านล่างต่างๆจะต้องเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วมีจุดสังเกตนิดนึงตรงที่เขาไม่ได้เชื่อมกันนะเขาจะเป็นแค่ตรงนี้ดีไซน์คล้ายๆพวก Lexus ดีไซน์คล้ายๆพวก RAV4 นั่นแหละ นะถัดมาเส้นสายรถยนต์นะครับเขาจะจบบริเวณตรงนี้คุณผู้ชม บริเวณประตูเนี่ยจะน้อยหน่อยแล้วก็จะมีเว้าใหม่นิดนึงคล้ายๆตัวเปอร์โย2008นะฮะแล้วก็ มิติตัวถังด้านข้างประมาณนี้ นี่นะครับอาจจะดูทรงไม่ได้แบบว่าสปอร์ตเหมือน CHR นะครับเพราะว่าเขานั่งสบายมากกว่านั่นเองนะชายด้านล่างใหญ่พอสมควรเลยคุณผู้ชม ชายด้านล่างเนี่ย ประมาณนี้ นะครับลากยาวกันไปแล้วก็ จุดน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยคือบริเวณเสา C นะครับเขาจะมีการตกแต่งด้วยเนี่ย Corolla Cross นะครับใหญ่พอสมควรเลย ซึ่งถ้าเป็นตัวเริ่มต้น 1.8 เนี่ยตรงนี้จะเป็นพลาสติก นะครับอันนี้สวย แล้วก็ซุ้มล้อด้านหลังนะครับดิสเบรก4ล้อมีมาให้นะครับซุ้มล้อเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกัน ไม่เชื่อมกันนะครับเหมือน RAV4 เลยนะมุมมองแล้วแต่คนชอบแต่ผมมองว่าไม่สวยตรงนี้อันนี้ส่วนตัวเนาะแล้วก็อันนี้มุมมองความคิดเห็นส่วนตัวนะเรามาดูด้านท้ายกันต่อรุ่นนี้นะครับมีสปอยเลอร์มาให้พร้อมที่ฉีดกระจกส่วนไฟเบรกเนี่ยอยู่ในกระจกนะครับไล่ฝ้าใบปัดน้ำฝนแล้วก็ชุดโคมไฟท้าย นะฮะดีไซน์ประมาณนี้เลยนะตรงนี้ไม่ใช่ไฟถอยหลังนะตรงนี้ไฟตัดหมอกหลังมีแค่ด้านขวาด้านเดียวแล้วก็ LED guide ต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างสวยแต่ไม่ใช่ LED เต็มระบบเพราะว่าไฟเลี้ยวเขายังเป็นหลอดไส้อยู่น่าเสียดายนิดนึงนะครับรุ่นนี้โลโก้คุณผู้ชม ไฮบริดแล้วก็อันนี้เขียนเลย Corolla Cross นี่ตามแบบฉบับรถสมัยนี้เนอะต้องมีตัวอักษรใหญ่ๆนะครับฝาท้ายเนี่ยค่อนข้าง ดูดีเลยนะครับผมมองว่ารุ่นเนี้ยด้านหลังดูดีพอสมควรชิ้นด้านล่างคุณผู้ชมพลาสติกสีดำด้าน พร้อมไฟทับทิมตั้งยกมาอย่างนี้แล้วก็ลิ้นตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ นะฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าด้วยมีระบบคลิกด้วยก็คือคุณพกกุญแจคุณสามารถเตะไปด้านใต้ก็เปิดเหมือนกันเนี่ยความจุเยอะนะอันนี้คือจุดเด่นของรุ่นนี้ นะครับด้านหลังเนี่ยเห็นปะกว้างมากๆนะครับมีแผ่นปงแผ่นปิดมาให้ครบคันเลยแล้วแต่จะถอดไม่ถอดก็แล้วแต่คุณนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ย ไม่ได้มียางอะไรนะครับเป็นชุดปะยางนั่นเองนะครับสาระสำคัญคุณผู้ชมไม่ใช่ นี่ผมลืมไปนะครับปิดไฟฟ้าก็ได้ นะครับสาระสำคัญไม่ใช่การ รีวิวรอบคันนะครับสาระสำคัญของคลิปนี้คือการพาไป POV นะครับว่าขุมพลังและการขับขี่เป็นยังไงซึ่งหลายคนอยากชมกันกับการ on road นะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยไปทดสอบที่สนามกันมาแล้วนะครับหลายคนอยากชมไงว่าเฮ้ยพอขับจริงๆเป็นยังไงวันนี้จัดให้แหละนะครับซึ่งถ้าเกิดอยากดูรีวิวรอบคันแบบจัดเต็มเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้นะครับเราไปชมกันดีกว่าไป นี่ นะครับมือจับก็เป็น keyless เนาะ แล้วก็เช่นเคยคุณผู้ชมหลังจากที่เข้ามาแล้วขออนุญาตเปลี่ยนเป็นแบบ super view จะได้เห็นแบบชัดเจนกับทุกมุมมองนะครับไปจ้ะ เปลี่ยนมุมกล้องไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะพาไปลองขับกันว่าขุมพลังนะครับเบนซิน 1.8 ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่กำลังแรงม้ารวมอยู่ที่ 122 แรงม้าแรงบิด นะครับ163 นิวตันเมตรเนี่ยการขับขี่เขาจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเบื้องต้นหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยากชมการขับขี่แบบ on road นะครับวันนี้เราจัดให้เรียบร้อยแล้วเนาะนะเดี๋ยวคลิปเนี่ยนะผมจะพาไปลองกันว่าอัตราเร่ง0 ถึง 100 เป็นยังไงนะครับ handling การเก็บเสียงช่วงล่างต่างๆรวมไปถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับว่าเขาใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็ไปชมกันเนี่ยเช่นเคยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะก็ไปชมกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากชมรีวิวรอบคันเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้นะครับไปกันเลยดีกว่าปะ นี่เกียร์ก็จะเหมือนตัว Toyota ยุคใหม่ๆที่เป็นไฮบริดคือสีก็จะแตกต่างกันเห็นป่ะ P R N D คนละสีหมดเลย ข้อดีคือมันสังเกตง่าย แต่ข้อเสียคือมันอาจจะดูไม่ค่อยหรูหรา นะฮะ ไปนี่ นะครับเดี๋ยวเราไปลอง0ถึง100กันดูตรงนู้นนะครับไม่รู้ว่าแดดลงหรือเปล่านะขออภัยด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปลอง0ถึง100สำหรับ Toyota Corolla Cross Hybrid นะครับว่า 122 แรงม้า Hybrid เนี่ยเป็นยังไงนะครับเหยียบเต็มร้อยเหมือนเดิมหมดการขับขี่ปกตินะครับไป3 2 1เต็มอัตราเลยนะ80 100 ถอนประมาณนี้ ลองไปนับกันดูว่ากี่วินาที ซึ่งทาง Toyota เขาเคลมมาว่าประมาณ 10-11 เนี่ยอยู่ที่ว่าสภาวะแวดล้อมเป็นยังไงด้วย นะครับผมมองว่า มันไม่ได้หลังติดเบาะมันไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้อืดเอาอย่างนี้ดีกว่านะผมมองอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูว่า handling เป็นไงเนาะในส่วนของ feel นะครับผมขับมา ประมาณนึงแล้วแหละนะฮะ feel ของพวงมาลัยเนี่ยเป็นรถที่ขับง่ายพวงมาลัยไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วก็ระยะฟรีมีพอสมควรคุณดูดิเนี่ยเห็นปะ ระยะฟรีมีพอสมควรไม่ได้ตึงเหมือนพวกแบบ Mazda ขนาดนั้นนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเยอะกว่ารถตระกูล Mazda เล็กน้อยนะครับเขามีน้ำหนัก แต่เดี๋ยวความเร็วสูงเนี่ยลองกันดูกันอีกทีนึงว่าเป็นอย่างไร นะทัศนวิสัยเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่ากระจกหน้ากว้างกระจกด้านข้างกว้าง แล้วก็พวกกระจกมองข้างต่างๆดูง่ายนะครับเพราะว่าเขาติดตั้งบริเวณประตูมันไม่ได้บังตรงเสา A อย่างนี้ นะเดี๋ยวเราไปลองกันดู นะฮะแล้วก็พวก แดชบอร์ดต่างๆเนี่ยยกมาจาก Corolla Altis เลยทั้งหมดตัวใหม่เนาะแค่รุ่นนี้คนละสีกันเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็ไปลองขับกันดูว่าคุณชอบไหมนะฮะนี่เดี๋ยว รอทางโล่งๆแป๊บหนึ่ง อันนี้ออกตัว เนี่ยเห็นปะ นี่ผมเหยียบสุดนะคือไม่ได้หลังติดเบาะคุณผู้ชมแต่แค่แบบ มันก็ไม่ได้อืดอ่ะ มันก็ไปเรื่อยๆนะแป๊บเดียวเมื่อกี้40แล้ว นะพอดีรถเยอะขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวทางโล่งๆเนี่ยจะลองจัดกันให้ดูนะครับไปนี่ ดูเร่งส่งเร่งแซงเห็นปะนี่โหมดปกตินะเนี่ย คุณผู้ชมดูนี่ การเข้าโค้งความเร็วประมาณหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไม่เบรกด้วยบริเวณตรงเนินตรงนั้นจะดูว่าช่วงล่างเป็นไงดูนะความเร็วประมาณ80เห็นปะ ช่วงล่างเขาดีนะเอาจริงๆในแง่ของการซับแรงสั่นสะเทือนในแง่ของความนุ่มนวลผมมองว่าโอเคเลยอันนี้ผมค่อนข้างชอบ ผมไม่เบรกอันนี้ความเร็ว60นุ่มเลยสบายๆนะครับไม่ต้องเบรกจนถึงขนาดนั้นเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดู เนี่ย 90 100 มันก็จะได้ feel รถไฮบริดหน่อยหนึ่งคือจะมีเสียงวีดนะฮะแล้วก็ มีเสียงเครื่องเข้ามาพอสมควรนะครับต้องบอกก่อนว่า Toyota Corolla Altis Hybrid รุ่นที่เป็นซีดานที่ผมเคยรีวิวไว้เนี่ยจะมีข้อสังเกตตรงที่การเก็บเสียงไม่ค่อยดี ความเร็วประมาณ100 110 120เนี่ยเสียงจากพื้นถนนเยอะพอสมควร ถามว่ารุ่นนี้เป็นไงใกล้เคียงกันนะครับผมลองขับมาประมาณแบบ120อ่ะ นะครับถ้าเกิดลองวัดกันดูนะฮะการเก็บเสียงจาก แรงลมปะทะด้านบนน่ะ โอเคอยู่120นะครับแต่เสียงแรงสั่นสะเทือนแล้วก็เสียงสะท้อนมาจากพื้นถนนนะไม่ว่าจะเป็นเสียงยางเสียงเครื่องผมมองว่าเข้ามาเยอะ อันนี้อยู่ที่การบุแล้วแหละว่าเป็นยังไงนะครับซึ่ง ประมาณ120อ่ะผมยังพอรับได้นะฮะแต่พอสัก130 140เริ่มไม่ค่อยโอเคอันนี้พูดตรงๆนะครับทั้งในแง่ของเสียงจากพื้นถนนที่ดังพอสมควรนะฮะแล้วก็เสียง นะครับจากลมปะทะด้านบนเนี่ยเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดแบบ100ยังพอรับได้อยู่พูดอย่างนี้ดีกว่า นะฮะไปเดี๋ยวกลับรถ นี่ไง เห็นป่ะอัตราเร่งโอเคอยู่ เนี่ยแป๊บเดียวกะ70แล้วเนี่ยอันนี้80แล้ว ผมมองว่าโอเคเลยในแง่ของอัตราเร่งนะ ไม่อืดนะบางทีคุณดูแค่ตัวเลขแรงม้าเนี่ย นะครับคุณต้องมาลองขับกันดูแต่ถ้าเกิดดูแค่ตัวเลขแรงม้าน้อยจริงแหละ122นี่ดูเร่งให้ดู เปลี่ยนเลนให้ดู เนี่ยลองไปเลยนะนี่ไม่เบรก ดูดิ ได้นะครับไม่แย่เลยการซับแรงสั่นสะเทือนของช่วงล่างเนี่ยผมมองว่าโอเค MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลัง torsion beam ดิสเบรก4ล้อเนาะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วประมาณหนึ่งให้ดูนะไป3 2 1 3 2 1 3 2 1ได้อยู่ เนี่ย เมื่อกี้มีอาการท้ายสไลด์นิดนึงเนี่ยผมไปพุ่งไปเลยผมไม่เบรก เนี่ย ไปเรื่อยๆแหละ นะช่วงล่างก็ตามสไตล์ TNGA คือมีความ firm มีความขับสนุกนะฮะมีความไวของพวงมาลัยมากขึ้นแต่ถามว่า ขับสนุกเท่ารถแบรนด์ Mazda ตระกูลพวก CX ไหมไม่ขนาดนั้นพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า CX 30 ที่เป็นคู่แข่งตรงรุ่นเนี่ยผมก็ถ่ายไปแล้ว นะฮะซึ่งอันนั้นขับสนุกจริงแต่ข้อสังเกตก็คือด้านหลังเล็กถ้าเทียบกันกับคู่แข่งอื่นๆเนาะพูดอย่างนี้ เดี๋ยวผมลองกลับรถให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าพอยาวๆในทางโค้งเนี่ยเป็นไง นะครับมันก็มีข้อดีแต่ก็มีข้อสังเกตอยู่หลายประการเหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับ BM ข้างหน้าเขาเป็นเลยนะโอ้โหเนี่ยฉวัดเฉวียน ผมลอง กลับรถตรงนี้แล้วลองเร่งให้ดู นี่ โอเคอยู่ค่อนข้างคล่องตัวแม้ตัวถังจะใหญ่แต่ผมว่ารัศมีวงเลี้ยวเนี่ยไม่แย่เลย เข้าโค้ง เข้าโค้งโอเคนะเนี่ยความเร็วประมาณหนึ่งไม่เบรกด้วยนะ ผมไม่เบรกด้วยนะ ไปเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ย โอเคอยู่นะครับผมเรียกได้ว่าการซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้วก็มีความ firm เพิ่มเติมเข้ามาตามสไตล์ TNGA เนาะเป็นโตโยต้ายุคใหม่ๆนะฮะ การเก็บเสียงบอกไปแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าเป็นอย่างไร นะครับอันนี้คือเรามาพูดทีละ part กันนะครับเครื่องบอกไปแล้วอัตราเร่งพอใช้ได้นะครับไม่ได้อืดแต่ก็ไม่ได้หลังติดเบาะในส่วนการซับแรงสั่นสะเทือนของช่วงล่างเนี่ยดีด้านหลังเนี่ยไม่ดีดดิ้นมากแม้จะเป็น torsion beam นะครับแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปด้วยในส่วนการเก็บเสียงเนี่ย นะฮะก็อย่างที่บอกแหละว่าประมาณ 110 120 พอรับได้แต่พอเยอะกว่าเนี้ย เริ่มมาเยอะจนแบบ เหมือนแบบพื้นถนนเนี่ยมันดังจนเกินไปผมมองอย่างนี้เนาะ นะฮะแล้วก็ลำดับถัดมาพวงมาลัยเมื่อกี้ลองความเร็วสูงเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนึง พวงมาลัยความเร็วสูงเนี่ยดูดิ ระยะฟรีก็ยังมีแต่ความหนืดเพิ่มเติมเข้ามาแล้วแหละ แต่น้ำหนักพวงมาลัยผมมองว่าพอความเร็วสูง มันไม่ค่อยหนืด นะครับช่วงความเร็วต่ำเนี่ยน้ำหนักกำลังดีแต่ความเร็วสูงเนี่ยผมมองว่า มันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เนี่ย ดูดิคุณผู้ชม เนี่ย มันก็ยังหวงๆหน่อยนึง นะฮะลำดับถัดมาคุณผู้ชมระบบช่วยเหลือการขับขี่นะรุ่นนี้มี Toyota Safety Sense นะครับ Dynamic Radar Cruise Control ล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้าใช้งานอย่างไรนะครับกดรูปตรงนี้ที่เป็นรูปมาตรวัดปั้งสีเขียวขึ้นคุณกดลบเซตที่เป็นเครื่องหมายลบหรือคำว่าเซตเนี่ย ความเร็วก็จะค้างแล้วก็แปรผันตามคันข้างหน้านะครับไม่ว่าคุณข้างหน้าคุณจะขับเท่าไหร่สมมติคุณเซตไว้ที่100ด้านหน้าคุณขับ70คันนี้ก็จะเบรกให้70แล้วก็ระยะความห่างเนี่ยปรับเซตได้นะฮะว่าเฮ้ยคุณต้องการใกล้ไกลขนาดไหนปรับได้3ระดับ นะครับใกล้กลางไกล นะครับ แต่ Dynamic Radar Cruise Control รุ่นนี้ไม่ได้ช่วยชะลอจนรถหยุดนิ่งนะ เขาจะชะลอประมาณถึงแบบ 20 ถึง 30 หลังจากนั้นคุณต้องเบรกเอง นะฮะ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับการขับขี่ในระยะทางไกลๆคุณไม่ต้องเร่งคุณไม่ต้องเบรกเองมากมายนักก็ช่วยผ่อนคลายความแบบความตึงในการเดินทางเนาะและก็ระบบถัดมานะครับตัว lane keep รุ่นนี้ก็มีมาให้ก็คือ เวลาคุณขับไปแล้วรถยนต์จับได้ว่าเลนถนนชัดเจนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเลนถนนชัดนะแล้วพอคุณออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย รถยนต์ดึงกลับให้อัตโนมัติด้วยนะฮะเนี่ยมันดีงามอย่างนี้แหละพวก Toyota Safety Sense แต่ยังใช้งานแบบไม่ได้ครอบคลุมมากมายนักต้องบอกก่อนอย่างที่ Adaptive Cruise Control แหละนะครับที่เขา ไม่ได้ช่วยเบรกนะครับจนรถหยุดนิ่งเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่า lane keep เป็นไง นะครับ lane keep เวลาใช้งานทำไง ขับไปเรื่อยๆ คุณกดรูปที่เป็นรูปเลนถนนเนี่ย แล้วมันจะมีรูปเลนถนนขึ้นมา ซึ่งจะเป็นแบบ โปร่งอยู่นะพอเขาจับเลนถนนได้มันจะทึบ และพอมันทึบเนี่ย นะครับก็คือเริ่มการใช้งานแล้วแหละนะ ซึ่งตรงเนี้ยเลนถนนไม่มีคุณผู้ชม เลนถนนไม่มีเลย ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเขาจับไม่ได้ เนาะ นะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่างอื่นนะครับเปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับลดการแยงตาเพื่อนร่วมถนน ซึ่งไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ LED Projector เต็มระบบ นะครับก็สว่างพอสมควรแหละ นะครับแล้วก็ ตัวกล้อง 360 องศาก็มีมาให้แต่ก็ไม่ได้ชัดเจนจนเกินไปนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่า position การนั่งเนี่ยดี แต่จอตรงเนี้ยผมมองว่ามันยกขึ้นมาสูงไป แล้วก็เวลาคุณขับไปถ้าเกิดแดดแรงๆ สะท้อนบอกไว้ก่อนเลย คุณอาจจะต้องไปติดฟิล์มด้านๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เบื้องต้นสรุปเลยแล้วกันสำหรับ Toyota Corolla Cross ตัว 1.8 Hybrid Premium Safety ราคาค่าตัว 1,199,000 บาท ตัวท็อปสุดของ Toyota Corolla Cross นะครับ มาพร้อมเครื่องเบนซินไฮบริดนะฮะ เบนซิน 1.8 ลิตรนะครับกำลังแรงม้ารวมระหว่างเบนซินและก็มอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 122 แรงม้าแรงบิด 163 นิวตันเมตร นะครับ0ถึง100เนี่ยเขาเคลมมา 11.12 นะครับวินาที ก็ไปลองกันดู ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลัง torsion beam นะครับรุ่นเนี้ยเติมน้ำมันได้ถึง E20 เท่านั้นเนาะนะครับเบื้องต้นผมมองว่าเป็นรถ crossover ที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยไปลองขับ Toyota CHR มาแล้วนะครับแต่คุณยังมีข้อสังเกตตรงที่ ด้านหลังนั่งไม่สบายนะครับห้องสัมภาระเล็กนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากแน่นอน เพราะว่าห้องโดยสารด้านหลังกว้างกว่านะครับจุดเก็บสัมภาระก็กว้างกว่า รวมไปถึงรุ่นเนี่ยเป็น ยุคใหม่ของ Toyota แล้วนะครับแทบจะยกมาจาก Altis Hybrid ตัวใหม่ๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ที่มีมาให้เนาะแต่มุมมองส่วนตัวของผมนะผมมองว่า ถ้าเกิด Toyota ทำตลาดเพิ่มอีกรุ่นหนึ่งนะก็คือรุ่น 1.8 ที่เป็นเบนซินเพียวๆ แต่มีระบบ Premium Safety มาก็คือตัวเบนซิน pure แต่มีการติดตั้ง Toyota Safety Sense มาให้ ผมมองว่าน่าจะขายดี เพราะว่าตอนเนี้ยเขาทำตลาดเครื่องเบนซินเพียวๆ แค่รุ่นเดียวคือรุ่นเริ่มต้นนะครับ 959,000 บาท ซึ่งไม่มีอะไรเลย ดีไซน์ภายนอกก็โล้นๆ หลายคนอยากได้เครื่องเบนซินเพียวๆ กับระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ก็มีคอมเมนต์มาแล้วแหละ ก็อยู่ที่ว่า Toyota เขาจะรับฟังหรือไม่นะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่โดยรวมเนี่ยรุ่นเนี่ย ยืนหนึ่งเลยคืออะไรคือความกว้างขวางของห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยดีขึ้นกว่า CHR นะครับ กว้างกว่า CX-30 แต่กว้างไม่เท่า Honda HR-V นะครับ HR-V ยังคงนั่งสะดวกสบายมากที่สุดแต่รุ่นเนี่ยความเป็น TNGA ความเพิ่มเติมระบบต่างๆ แล้วก็การปรับจูนใหม่ตามสไตล์ Toyota ยุคใหม่ ผมว่าขับดีขึ้น ช่วงล่าง firm นะครับ แต่มีอาการนุ่มนวลติดปลายมาเล็กๆด้วยนะครับ แล้วก็ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะช่วยเหลือการขับขี่ได้พอสมควรเลยทำงานไว นะครับเรียกได้ว่าไม่โง่อะระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ แล้วก็การเก็บเสียงข้อสังเกตนิดนึง การเก็บเสียงเอาตรงๆ ผมมองว่าถ้าเต็ม 10 ผมให้ประมาณ 6 เพราะว่ารถยนต์ไซส์ประมาณนี้ราคาประมาณเนี้ยพอขับประมาณ 120 130 แล้วเสียงมันเริ่มเข้ามา ผมมองว่าไม่ค่อยโอเค นะครับควรจะเก็บได้ดีกว่านี้เนาะ ครับก็ไปลองดูกันละกัน นะครับก็ไปลองขับกันดูนะสำหรับคนที่กำลังจะซื้อเพราะว่า นานาจิตตังนะครับแล้วแต่ความชอบแต่มุมมองส่วนตัวผมมองว่า 120 เนี่ยพอได้อยู่แต่หลังจากเนี้ยเสียงจากพื้นถนนแล้วก็เสียงเครื่องเข้ามาเยอะมาก ครับแต่เสียงเก็บ ลมนะครับเสียงลมจากด้านบนเนี่ยโอเคมากๆนะฮะ โดยรวมประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมไปลองขับกันแล้วชื่นชอบไหมนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยที่โชว์รูมโตโยต้าเนี่ยมีให้ทดสอบกันแทบจะทุกโชว์รูมแล้วแหละ นะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากชมรีวิวแบบจัดเต็มรอบคันเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าผมทำไว้แล้วทั้งตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวท็อป นะฮะก็ก่อนจากกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับ วันนี้ Cokey P มี Facebook Fanpage แล้วนะครับ พิมพ์ search ได้เลย COKEY แล้วก็ P ฝากไปกดไลค์ไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำพวกแบบข่าวอัปเดตนะครับ มีรูปรถสวยๆ มาพูดคุยมาแชร์กัน ซึ่งผมจะ ตอบเองเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีแอดมินผมคุมคนเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะใกล้กับผมมากขึ้น มีการพูดคุยสอบถามการซื้อรถยนต์ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นการแชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยแชร์กันได้นะครับ ฝากไปกดไลค์ Facebook Fanpage ไว้ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนิดหนึ่งทางโค้งตรงนี้ เนี่ยพอ100กว่าเห็นปะ เสียงเครื่องกับเสียงถนนเยอะพอสมควร แต่เสียงลมดีอยู่ นะไปแล้วจ้ะ